ฮัลโหลว่าไงตัวเอง
พรุ่งนี้ว่างไหมอะจะชวนมาที่บ้านหน่อย
อ๋อว่างแล้วไปทำอะไรบ้านตัวเองอะ
ก็มานั่งเล่นกินขนมดูหนังไปเรื่อยๆแหละ
อืม เดี๋ยวเขาบอกอีกทีนะแม่เขาโทรมาพอดีอะ ฮัลโหล
ฮัลโหลปุ๊กรายงานที่อาจารย์ให้ทำอ่ะทำเสร็จหรือยัง
อืมยังไม่เสร็จเลยอ่ะ เออส้มกูมีเรื่องจะปรึกษาอะ คือต่อชวนกูไปบ้าน มึงว่ากูควรทำไงดีวะ
กูว่าเรื่องของความบริสุทธิ์อ่ะเราควรเก็บไว้ให้คนที่เรามั่นใจอ่ะว่าเขาจะมั่นคงกับเราอ่ะมากกว่าไม่ใช่เหรอวะ เป็น